โอ้เห็นสำนีแล้ว มาแล้วครับ พระเอกครับพระเอกที่จะมาช่วย ปลุกให้เจ้าสุดหล่อนี้ลุกขึ้นครับผม สุดหล่อ สุดหล่อลูกครับผมลูกลงนะครับแม่ไม่ลง ซูเปอร์ XM ครับ140นะครับ ไม่เอา Mark 10 มาครับผมเอา140มารุ่น8นะครับ กวาดดินออกก่อนนะครับกวาดหินออกนะ เอา จะกวาดหินนี่ไป ลองครับ โอ้ กวาดออกมาครับ หินคลุกนะครับแต่ว่าเป็นแบบมันเป็นฝุ่น โชเฟอร์ คนขับ10 ล้อคนขับรถพ่วงเนี่ยครับเสื้อทหารนี่ แก ดูแลรถดีครับเนี่ย แกกลัวว่าฟันรถแบคโฮจะไปโดน นั่นครับ โดนฝาข้างนะครับก็เลยไปบอกครับ ก็แสดงว่ามีความรักรถอยู่ครับ มีความรักรถมาก เหตุที่เกิดขึ้นนี่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับผม โชเฟอร์บางคนเป็นคนที่มีจิตใจรักรถนะครับ สงสารรถนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุ คนขับรถแบ็คโฮเนี่ยพอแกฝีมือดีมากเลยนะ พอได้ทุกซอกทุกมุมเลยว่ะ ระวังขาเด้อ <laughs> เอาทีนี้จะดึงเลยครับ
ต้องคิดถึงข้านบ่
ครับดึงตรงมุมเลยครับมุมบุญเลย สลิงนี่ปะ พุ่นดึงมุมพุ่นเลยครับ มุมหัวเลย ครับ
เอาแถวกลางไว้เลย
หัวครับมือไฟครับ
เออโชเฟอร์แท้ละ
มื่อนั้น
เ
ยังเดียวมื่อเดียวได้อ้ายไส้มาซอยได้นี่ ของแท้ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตามลงตามลง
ใส่เขียวหรือใส่ เขียว
สุดไปเลย
ออกเด้อออกเด้อ
เอายางถอยหลังเลยป่ะเนี่ย
ถอยหลังเลย
โอ้มือมันสิบ่จิกลงหันเด้
ยกขึ้นน้ำยกขึ้นน้ำ
ไปอยู่ โอ้โห มันต้องโซ่ยาวกว่านี้ มันต้องโซ่ยาวกว่านี้มันสั่นพ้นเนี่ย
หัวไว้ในโพด มันไหลขึ้นมาเลยมันโคตรเดีย
ไหลขึ้นมาได้ดอกมันกด
บังคับเลยบังคับเลยปล่อยมันออก มันบอกเขาได้นี่
เอาดึงรอบสองครับพี่น้อง รอบแรก
ทำไม่ได้
มัน
ไปง่าย200เข้ามาเลย
เอาขอกันขอกันเด้อ ไปตามแถวนะไปตามแถว
เออฮะ ไปดึงถอยหลังไปป่ะเนี่ย แมคโครถอยหลังไป
นั่นละยิงเขาเลย เด้อ
มาเยอะกันละ เอา
ไปเรื่อยๆเลยไปไกลอยู่ ที่ยิงไหล
โอ้ ตะขาดเถอะ
ก็คือ
โอ้บ่คือเนาะ โอ้หนักแต่ว่า
ไปตักหินใส่รถสิบล้อคันนั้นไปเห็นตะกัวตักหินใส่ให้ เราดึงพร้อมกันสองคัน ถ้าดึงบ่ได้เราไปเอาแมคโครใหญ่เข้ามา บ่คือดอกมาตีนเราเนี่ย แต่วิ่งสิขาดจริงพ่อพ่อพ่อ
โอ้
พอพอพอ
ดำมันคดครับ กระบอกคด เอาพ่อก่อนพ่อก่อน เสียภูมิบอกตักใส่10 ล้อครับ <laughs> ต้องเอาสลิงมาอีกดิครับ10 ล้อเนี่ย
เนี่ยสลิงแมคโครมันมาดันพี่ไหม
ครับ
แมคโครมันยก
ดันกลับบ้าน
เออ เอา10 ล้อดึงทางนั้นแมคโครดันทางนี้ซอย
มาถึงนั่น
ฮะ
เตีแห้ง10 ล้อนี่ก็แพ้ไปแล้ว
เออ มันอันดำบ่ลงนี่แหละสาเหตุที่มันหนักเติมกัน นี่ครับกระบอกตัวนี้มันคดครับ มันก็เลยหนัก เอามาแมคโครมาฝั่งนี้ครับ นี่หมองยืนบ่ล่ะแมคโครบ่เนี่ย
แล้วมันถือว่าลง
แผน2ครับ10 ล้อ36ครับ ตักหินใส่นะครับ เอาสัก10 ตันพอครับ <laughs>
ไปของบอกกันแล้ว ของเมียค่อย
เอาสัก10 ตันพอ เอารถหนัก ช่วยครับ
กดเกียร์เนี่ย
อย่าดึงแห้งข้างหลายด้วยครับเด้อ สลิงมันเสียหน่อยค่อยๆน่วยน่วยน่วยมา
ผมว่าคันแมคโครอยู่คันดึงคันซี่นี่มันขึ้นนี่
เขาจะใช้หินยังวะ
ยันบิดเติม <laughs> อันสี่ สลิงแล้วหน่อยครับ ออกเด้อออกเด้อคนจะไปอยู่ไกลเด้อครับ
ไปดึงไว้ ไป
ไปไป สลิงหน่อยครับยันโอ้ย ไปไป โอ้ยบ่ได้ดอกสลิงหน่อยพูด
พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อพ่อไปเอาสลิงอยู่แล้ว เบียร์มาพี่เบียร์มาพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
อีกอีกอีก ใส่ใส่น้อยใส่น้อย
ตรงตรงตรง
ตรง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 
ได้ยินบ่หูตรงตรงตรง
ตรงอีกตรงอีก อีกนิดนึง พอพอพอ เอาตึงไว้จังหน่อยเนี่ย เป็นได้พร้อมไป เอาเดินหน้าตึงจังหน่อยครับ เบาเบาเบา เอาแมคโครพร้อมยังแมคโคร เอาไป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  ไปเรื่อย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 เอาเรื่อย ไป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  ไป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 โอ้เบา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 ก่อนเบาก่อนนิดนึง เอาเบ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 าดึงไปเรื่อยดึงไปเรื่อยอีกหน่อยนึง เอาพอพอพอเดี๋ยวก่อนตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน
เขากดลง
ตึงไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันมันบ่ลงมันบ่ลง มันค่ากองดินมันค่ากองดินพอก่อน
ดึงไปอีก
มันค่ากองดินที่นี่รอมันถึงพื้นแล้ว
วัดวัด มองไม่ค่อยกดลงลง เอาสิบล้อดึงไว้เดี๋ยวแม่โคตรถอย
ครับเอา10 ล้อดึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนเด้อ เอาถอดออกเบิ่งด้วยวะล่ะ
ได้
มันบิด โอ้ทั้งขางก็เป็นหยังเลย <laughs> ขางบ่บุบเลย เอาละเอาละ ดึงลงมาล่องดูเลย เอา10 ล้อดึงไปครับ10 ล้อดึงไป10 ล้อดึงนะ เอาคือว่าดึง มันมาลงป่ะ เอาดึงเบาๆครับ10 ล้อดึงเบาๆ ดึงเบาๆ โอเคโอเคพอก่อนครับพอก่อน โอ้ เอาละวันนี้ ออกแล้วน้ำมันสีดมานี่ดิ โอ้ลงเลยว่ะ สิขึ้นจังไดบัดนี้
โคตรไทย
<laughs> บ่บัดย่ำยกขึ้นไหม <laughs> ฮะ
ไปรอบเขายังอยู่
เดี๋ยวเขาสร้างเขาเสียเองกันวะ ปัญหาของเขาจบแล้ว
นี่เนี่ยที่จะไปเขาจบ
วินาทีเอาไปเขา
ได้ล็อกบ่อย
ขึ้นตั้งมาเราไปเล่นเราขึ้นไปเล่นขึ้นมา
ได้ล็อกบ่
ฮะ
ได้ล็อกบ่ มันเด้งได้ยังไง ก็เด้งขึ้นหรอ
เอาดึง
ตอนให้ริงออกมันสิขึ้นยังบ่
ตอนนี้เบรกมันล็อกป่ะนี่เดี๋ยวนี้
เราหาโซ่มามัดไป หาโซ่ตัวใหม่มามัด
คันนี้แหละครับที่วิ่งแซงอยู่บนเนินผาซัมบอนครับ แรงจัดครับคันนี้ แซงปวดๆเลย เอาดันดันดัน ติดเชียงไปหรอครับเนี่ย <laughs> เอา ตัดเครื่องแล้วครับ เอาถ้าแบตหมดก็ขออภัยด้วยนะพี่น้อง ท่านสตาร์ทบ่ ไปแล้วครับ ไปได้แล้วครับขึ้นนะ บิดละงางละงางไปเลย <laughs> อ่ะ ได้แล้วครับผม จบครับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับภารกิจเก็บกู้ที่ลำบากหน่อยครับเพราะว่า รถแบคโฮ เล็กครับผมเก็บกู้ ต้องใช้10 ล้อดึงช่วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับผม สวัสดีครับ